ทุกวันเรามีความสุขมากเลย
ไม่ร้องเหรอ
มึงร้องอะพี่ไม่ร้องหรอก
อะไรนะ
นงรถหนูร้องไปเลยพี่ไม่ร้อง
แล้วหน้าจากขึ้นมาเดี๋ยวโชว์เสียงสักหน่อย
ลิเกมากันเพียบเลยมาร้องอะไรกันเยอะแยะ ร้องเลย
ว่ามาอีกแล้ว มา อีกแล้ว
เดี๋ยวเพี้ยนจะถีบให้คว่ำเชียร์
ลิเกเราไม่มีเพี้ยนเราเทียบเสียงกันละนาดเรียบร้อยแล้ว
จัดการร้องเพราะ
ว่ามาอีกแล้ว
ยอด
มาอีกแล้ว
นี่มานิสัย
นี่ชมเหรอเนี่ย
ชม
มาส่งเสียง เจยแจ้ว นี่ท่านคงจะจำพวกเรากันได้
ใช่ครับ
แม่ถ้าจำไม่ได้ ก็ไม่ต้องจำ ก็ไม่รู้ว่าจะจำเอาไปทำไม
ต้องจำสิ
อ๋อลูกกบเสียงหวานนะ
หวาน
รู้อยู่แล้ว
ผมมีชื่ออยู่แล้วว่าไอ้ไข่
ผมมีชื่ออยู่แล้วว่าไอ้ห้อย
ผมมีชื่ออยู่แล้วว่ายาน
รวมกันไข่
ห้อย
ยาน
ชื่อเรานี่ไม่น่าเดินกัน3 คนเลยนะ
ทุกวันนี้เกิดมาพ่อแม่ตาย
ธรรมดา
มีอาชีพขายขนมจีน
ถูกต้อง
พูดถึงพวกเรา3 คนขายขนมจีนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่วะ
อ่ะชื่อดังเลยขนมจีนแม่วันแลเนี่ย
วันลา
นั่นแหละอร่อย
หายแม่เราชื่อวันลาเป็นขายวันแลได้ยังไงล่ะ ตั้งแต่พ่อแม่ตายพวกฉัน3 คนพี่น้องกันก็ลำบากอยู่
ถูกต้อง
ลำบาก
เมื่อไหร่จะรวยสักทีก็ไม่รู้ อยากจะรวยนะ
คนจนนั้นเลือกเกิดไม่ได้
แต่ติดยิ่งอยากรวยแต่ติดอย่างเดียวเลย
ติดอะไรอ่ะ
ติดเกิดมาจนเลยชิบหายเลยไม่รวยเลย
ก็ไม่รู้เนี่ยอยากจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เอาเดี๋ยวถามหน่อย
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงถูกหวยเนี่ย นะ แบบเป็นเศรษฐีแห่งเมืองไทยเลยเนี่ย
โอ้เศรษฐีเมืองไทยเลยนะ
มึงจะ
เป็นละ100 ล้าน200-300 ล้านเลย
จะทำอะไร
อ้าวกูก็ต้องกูความคิดกูเลยนะ
อ่ะ
กูมีเงินปั๊บละ100 ล้านนะกูซื้อที่ทั้งประเทศไทยเลย
เอาทำอะไร
อ้าวเลี้ยงฟาร์มเป็ด
เฮ้ย เลี้ยงเป็ดเหรอ
เลี้ยงเป็ดเนี่ยกูชอบเป็ดอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวก่อนมึงเลี้ยงเป็ด แล้วถ้ากูถูกหวยรางวัล
สมมติถ้ามึงถูกแล้วมึงถูก
รางวัลที่หนึ่ง
ความคิดคนเราไม่ต่างมันต่างกัน
ล้าน กูเลี้ยงกุ้งดีกว่าเว้ย ซื้อที่ทั่วประเทศไทยเลยเจาะบ่อเลี้ยงกุ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงซื้อที่ที่ไหนเนี่ย
ก็ทั่วประเทศไทยไง
เลี้ยงอะไร
เลี้ยงกุ้ง
มึงจะเลี้ยงกุ้งได้ยังไงอะ
ทำไมอะ
กูเลี้ยงเป็ดอยู่ไอ้ชิบหาย
อ้าว มึงก็เลี้ยงที่ของมึงสิ
เอ้าก็ที่กูเลี้ยงเป็ดอยู่เนี่ย
ก็กูเจาะบ่อเลี้ยงกุ้งแล้วไง
มึงเจาะเกาะเลี้ยงกุ้งแล้วกูจะเลี้ยงเป็ดที่ไหนเล่า
อ่ะแล้วมึงจะมาเลี้ยงที่ไหนอ่ะ
เอ้ากูก็ต้องเลี้ยงในบ่อกุ้งของมึงอะ
มึงจะบ้าเหรอมึงมาเลี้ยงบ่อกูเป็ดมึงก็แดกกุ้งกูไอ้ผาย
มึงจะกลัวทำไมมึงก็กุ้งดำน้ำไปดิชิบหาย
ไม่ได้หรอกกุ้งกูก็ตายหาหมดมึงเอาเป็ดมึงไปเลี้ยงที่อื่น
เฮ้ยเป็ดกูซื้อที่ของกูแล้วนะ
อ่ะนี่มันจะมีเรื่องกับกูหรือไง
เอาไงจะเอาที่ของกูอ่ะเฮ้ยเอาไง
เฮ้ยแต่กุ้งกูก็ลงทุนไปเยอะ
กูซื้อมาก่อนไอ้ชิบหาย
เดี๋ยว เราจะฆ่ากันตาย
ทำไมอ่ะ
เราถูกหวยกันหรือยังวะเนี่ยฮะ
มึงซื้อหวยยัง
ยังไม่ได้ซื้อ
มึงซื้อยัง
ยังไม่ได้ซื้อ
กูก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
โธ่พี่น้องก็จะมาทะเลาะกันตายเพราะกุ้งกับเป็ด
ก็คนอยากรวยธรรมดา
แต่สิ่งที่แน่ๆเราต้องขายขนมจีนสืบสานพ่อแม่เราอุตส่าห์ให้มา
ว่ายังไง ถูกต้องนั่นแหละเราทำมาหากินเนี่ยขายขนมจีนนะแล้วสักวันหนึ่งจะรวยขึ้นมา
ถูกต้องน้องพี่
ทำมาหากินดีที่สุดเชื่อดิ
เราต้องทำมาหากินดีที่สุด เชื่อพี่เลย อะไรก็
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย
อย่าหันหน้ามานะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ๊ย พี่เป็นใครครับเนี่ย
กูเป็นใครไม่สำคัญ แต่พวกมึงจะหันหน้ามาเด็ดขาด
ผมไม่หันหรอกครับแต่ผมขออย่างเดียว
ว่า
ให้พี่ลงข้างล่างเถอะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะล่วงกันไปหมดเลยนะครับ
เฮ้ย
ลงก็ได้กูก็เสียว
ดูด้วยตัวมึงกี่โลพวกกูกี่ขีด
เฮ้ยมันกี่ขีดแล้วกิโล
อ๋อเหรอ
สลับกันแล้ว
ไม่ต้องหันหน้ามา วันนี้กูมาไม่ต้องการสิ่งใด เพราะเรือนมึงเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรให้กูอะ ปล้นเอาไปทำกินละ
มีเหมือนกันครับ
มีอะไร
มีอะไรอ่ะ
มีขนมจีน3 เส้นครับ สมบัติพ่อแม่
มันอิ่มตรงไหนวะเนี่ย
มันเหลือปล้นหรือไงวะเนี่ย
เอาเป็นว่ามึงไม่ต้องรู้จักว่ากูเป็นใคร
มีอะไรก็พูดมาสิครับ
ไม่ต้องหันหน้ามาแต่กู จะฝากสิ่งสิ่งหนึ่งให้พวกมึงนั้นดูแล และจงจำไว้ว่าสิ่งสิ่งนี้มีค่ากว่าชีวิตมึง
อะไรวะ
20 ปี กูจะกลับมารับ
ครับพี่
หากว่า20 ปีกูกลับมาแล้ว ของสิ่งนี้ สูญหายหรือบุบสลาย กูจะตัดหัวมึงทั้งสองคน
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ครับพี่ไม่ต้อง
กูไปนะ
ไปเลยครับพี่ไม่ต้องห่วงไปเลยครับพี่
จะหันมาเลย
ไปยังไงมันไปยังดูเนี่ยมันไปยัง
เดี๋ยวเพิ่งดิชิบหายไปยังไม่รู้ เราหันพร้อมกันไหมล่ะ
เอาดิ
1 2 3เฮ้ย ทางนู้นไอ้เหี้ย
กูยังไม่รู้นึกว่าไปทางนู้น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
บ้าไปแล้ว
เออ
มันเป็นโจรยังไงวะ
เอา
มันบอกว่ามีสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตมัน
แล้ว
และก็มีค่าที่สุดในชีวิตเรา
ก็ใช่อะดิ
มันบอกว่าฝากเอาไว้20 ปีมันจะมาเอา อย่าบอกนะมันจะให้พวกเราเลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้อะ
เฮ้ย ไม่แน่นะเว้ยมันบอก20 ปีเดี๋ยวมันจะกลับมาเอาถ้าเราไม่เลี้ยงเราก็ต้องตายอยู่ดีอะ
เดี๋ยวก่อนน้องพี่
ทำไมอะ
เรา3 คนก็ไม่พอแดกอยู่แล้วจะเอาไอ้นี่มาแย่งกินอีกอะ
มาคำโจรไม่ได้เหรอถ้าเราไม่เลี้ยงเราก็ต้องตายถ้าเลี้ยงก็อดตายกูว่าเลี้ยงก็ดีกว่านะ
เอาอย่างนี้
เอายังไง
อีกไม่กี่เวลาข้างหน้าเราก็ต้องแก่ลง
ถูกต้อง
ใครจะมาสืบสาน บริษัทเราล่ะ
โอ้โห
บริษัทขนมจีนแห่งประเทศไทย
กิจการมึงใหญ่มากเลย
ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เรา
ก็ดีเหมือนกัน
เลี้ยงมันไว้เป็นน้องชายเราอีกคน
ดี
แล้วพอมันโต ให้มันไปขายขนมจีนสักวันหนึ่งเราอาจจะมีบริษัทขนมจีนแห่งประเทศไทยจำกัดก็ได้
โอ้โหมึงหวังคาดหวังขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้น
เอายังไงเลี้ยงมันให้โตก่อนแล้วกัน
เลี้ยงมันเลยดีกว่าอยู่กับพี่นะไอ้น้องรัก
แม่ ดีเว้ยมีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนนึงแล้ว
จะได้ไม่เหงา
มาแล้ว
ว่าแสนดีใจ เป็นหนักหนา ได้น้องชายมาคนหนึ่ง
นิยามโต เราหวังได้พึ่ง
ถูกต้อง
มันทราบสุดซึ้ง เหลือหลาย
อยู่กับพี่นะ
มันคงสุขสม ฟังผมร้องสั่ง จะตั้งชื่อว่ามังสินชัย แจ๋วเลย
มังสินชัยไข่ห้อยยาน
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกรวมเลยดีเว้ยไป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 
อยู่กับพี่นะน้องนะ
ยก10 นิ้วขึ้น พนม ก้ม ลงกราบสิโร ราบกราบกราน ท่านทั้งหลายกราบแฟนทั่วถิ่น ชมสิ้นไทย จะนรงไว้ อย่าให้สิ้น สิ้นไทยเรา คนละคนฟ้อนรำประจำชาติ ดูสามารถ แตกตอน แต่ก่อนเก่า เป็นมรดก คู่ถิ่น แผ่นดินเรา เป็นของเก่า มีมา ชนะ ยอน กราบโสรสผู้ใจดี ผู้ มีจิต หากท่านคิด สิ่งใด ให้ได้ ผล มีเงินทอง เหลือเก็บ อย่าเจ็บจน ให้มากล้น ชื่นชีวัน ทุกท่านไป เบิร์ดขมคายลูกพ่อคุณ พร้อมเสมอ ถ้าอยากเจอจัดงาน หากันใหม่ หาลูกกบ มานั่งชม ให้สมดังใจ รับรองได้ คุ้มราคา คุ้มค่า เงิน
เอ๊ ชีวิตไม่โตสักที
เมื่อไหร่จะโต เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
ครับ
มันใครมันโจรปะเนี่ยมันอยู่ในบ้านพี่เนี่ยไปดิ
ไม่ เคยเห็นหน้าเลย
มันเคยเห็นนางมันใครเนี่ย
ไปไหนอะ
ไป
ไอ้ผมไปไหน
กูให้ไปไง มันเป็นใครก็ไม่รู้เว้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มึงเข้ามาในบ้านกูได้ไงเนี่ยมึงไป
ใจเย็น
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวนี้เลย
ใจเย็น
คือ
มึงจะไปไหม
พี่ต้องฟังผม
เดี๋ยวน้องแหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มันใครก็ไม่รู้เนี่ย มันเข้ามาอยู่ในบ้านเรา
ค่อยๆคุยค่อยๆคุย
มึงไปเลย
ผมจะไปยังไงก็บ้านผมอยู่นี่
บ้านไหนเรา
เฮ้ย
มึงจะดึงทำไมนักหนาเนี่ย
แล้วมึงจะไปทำหาอะไรไปอยู่ตรงนี้แหละ
ลืมไปมึงเอานี่ออกกันดิ
เอาออกเลยตายแล้วเด็กๆตาย
โอ้หลุดน้อง
น้องกูตายแล้ว
หายเอ้ยทำไมมึงวุ่นวายอย่างนี้เนี่ย ไปถามนี่มันเป็นใคร แล้วมัดกันแน่นเลยเปไม่มี
เฮ้ยหนุ่ม
จัดการเนี่ย
ใครกันมานั่งในบ้านกูเนี่ย
เอ้าผมก็น้องพี่ไงพี่ห้อย
ใคร เป็นพี่มึง
ใครน้อง
พี่
ใครพี่มึงบอกดิ
ใจเย็นๆมึงใจเย็นๆใจเย็นๆให้กูเดินสะดวกเถอะ
ใครวะ
<coughs> มึงใคร ฮะกูถามมึงขำอะไรมึงขำอะไรละลื่นละลื่นอะไร
ถามนั่นใคร
ผมน้องพี่ไง
กูเข้าใจ
น้องอะไรน้องอะไร
อย่ามึง นี่เป็นแค่สั่งสอนนะ
พี่เบาๆพี่ผมน้องพี่พี่ทำไมต้องตบ
จำบ้างไหมมึงจำบ้างไหมเนี่ย
มึงเถียงเหรอฮะ
ผมขนาดนี้
อย่าเถียงเนี่ยมึงอย่าเถียงเนี่ย
พี่ผมเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
อย่าเถียง
ไม่แค่สั่งสอนเลยน้อง
มึงก็อย่าไปเถียงมันเนี่ยกูเจ็บแทนมึง
ผมเถียงอะไรก็ผมเป็นน้องพี่อ่ะ
ก็เนี่ยมึงเถียงอยู่เนี่ย
อย่าไปเถียงเขา
ก็ผมเป็นน้องพี่ผมเจ็บนะพี่มาตบผมอย่างเงี้ย
ก็ อย่าไปเถียง
อย่าเถียง
แล้วมันหนาวแล้วมันระบมหมดแล้วเนี่ยพี่
บอกอย่าเถียงเข้าใจป่ะ
มึงอย่าเถียงเขาเต้
อย่าเถียง
อย่าเถียงแน่
ทำไมล่ะพี่มันเถียงไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
ยังอีก
น้ำยางอะไรอ่ะ
ยัง
ยางอะไร
มึงยังไม่หยุดอีกเหรอ มันกลัวแต่พวกแรกแล้ว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
โถพี่ไข่พี่ย้อยพี่ยาน
มึงยังเถียงเขาอีกเหรอ
ผมจะเถียงยังไงผมเนี่ยมังสินชัย
ใคร
ผมเนี่ยมังสินชัย
หน้าตาเงี้ยมังหินชัย
ใช่
มันคล้ายกูตรงไหนเนี่ยฮะถ้าหลอกมากูแอคตายมึงอะ
อ๋อเราแบบพี่แอคตาย
เออ
แล้วเดี๋ยวก็ โอ้โห
นี่มึงลิเกหรืออาชญากรกันเนี่ยพวกมึงนะ นี่เป็นใครนะเอาคุยกันดีๆเลย
หยอกแสบ
ฮะอุ้ยตบหัวแล้วลูบหลังด้วย <laughs> เป็นใครเป็นใคร
ผมมังสินชัยไงพี่20 ปีผ่านไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยหมายความว่าเองโตแล้วนี่เหรอ
โตแล้วครับ
แล้วที่กูเลี้ยงอยู่อะไร
ลิเก
เฮ้ย
อยู่ต้นไม้มีหาย
ตุ๊กตามาเลี้ยง
เลี้ยงตุ๊กตาอยู่ได้
โอ้โห มึงบ้าไปเลี้ยงตุ๊กตามานั่งนี่นั่งนี่เฮ้ยน้องโตแล้ว
20 ปีแล้วพี่
รอเอาเก่งเนี่ย
รอการ
เอาการ
เอาการจริงเลย
เออ
พี่ฉันก็โตพอแล้วนะ แต่ทำไม พี่ยานก็ยังไม่โตอีก
ไอ้นี่ไม่โตแล้ว
ไม่โต
เหรอ
ไม่โตแล้วมีแค่นี้มันแกน
ไม่โตแล้วรอตายอย่างเดียวเลย
เหรอ
ไม่ต้องโต
อ๋อรอตาย
เออ
พี่ยานใช่ไหม
พี่ยาน
ใช่พี่อาน
ฮะแค่นี้เหรอ เหมือนไม่ค่อยตื่น
มันเช้าอยู่มึงอย่าไปเบรกมันเลย
เห็นอย่างนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดาเนี่ย
ยังไง
เอ้าตลกจะใช้หัวเนี่ย
หัวคิดเหรอ
อะไรนะ
หัวคิดเหรอ
หัวให้พวกกูตบ
โอ้โห
ขยันขยัน
สงสารแล้วเฮ้ยแต่มันมีไหวพริบดีนะ
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ
ไม่เชื่อลุกขึ้น
เฮ้ยจับตรงไหนพวกนั้นเลยเหรอ
จับตรงไหนพวกนั้น
จริงปะเนี่ย
หัว
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้หัว
หัว ไหล่
อันนี้
ตูด
อ่ะจับตรงไหนพวกนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นเรื่องจากนั้นไหวท่านผู้ชม
ไม่เชื่อลองเลย ไหวพริบดี
จับตรงไหนพูดตรงนั้นเลยเออเฮ้ย
หัวไหล่ตูด
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไหวพริบดีนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวลงความเร็วเฮ้ย1 2 3เฮ้ย
หัวไหล่ตูด
เฮ้ย เฮ้ย
หัวไหล่ตูด
เฮ้ย
หัว
เฮ้ยไหวพริบดีว่ะเออ
หัว
เฮ้ยไหวพริบดีว่ะ
หัว
เฮ้ยไหวพริบ
กลัวเจ็บหัวแล้วเนี่ย ทำไมวะช่วงนี้แสบๆหัววะ
ไหวพริบดี
แล้วพี่ไหวพริบดีป่ะ
อะไรนะ
พี่ไหวพริบดีป่ะ
พี่ไม่ค่อยไหวพริบดีพี่ไม่ค่อยกินแบรนด์ หัวพี่ไม่ค่อยดี
พี่ ชีวิตเราสี่คนเนี่ยฉันก็เกิดมากินก็แต่ขนมจีนเนาะเพราะบ้านเราทำขนมจีนอย่างเช่นวันนี้มีตลาด
ใช่
ไปขายขนมจีนกันไหม
พี่
เนี่ย
มาไง
นะเปิดทางเลยเอาเลยมึงเอาเลย
เนี่ย รู้ทาง
อยากจะไปขายบ้างพี่ให้ฉันอยู่แต่บ้านอย่างเดียวไม่ใช่ออกไปไหนเลยอ่ะ
ขายเป็นเหรอ
ก็พี่ก็ต้องสอนฉันดิ
ถ้าเรื่องสอนนี่เลยนี่เลย
พี่บอกเลยให้
เคล็ดลับบอกไป
พี่อยากจะให้น้องอะไปขายตั้งนานแล้วแหละแต่พี่ไม่กล้าวันนี้น้องพูดพี่ก็อยากให้ไปขายเพราะว่าพี่สองคนขายไม่ค่อยได้เพราะหน้าตาพี่สองคนเป็นเฮียเขาเลยไม่ซื้อกัน
เหมือนไอ้เฮีย
ไม่เกี่ยวหรอกพี่
ไอเฮีย
พี่อาจจะมีแบบว่าแทคติกการขายที่ไม่ดึงดูดก็ได้
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาไง
ฉันแนะนำให้พี่แล้วกัน
ว่า
มันน่าจะมีท่าทางอะไรที่มันดึงดูดนะพี่
จริงไหมเนี่ย
เออ
เหรอ
แล้วมันก็ต้องมีเพลงร้องด้วย
เฮ้ยมีเพลงประกอบด้วย
ใช่
ตามหลักเราขายแบบขนมจีนขนมจีนไม่ค่อยมีใครซื้อเลยเฮ้ยมีเพลงประกอบก็ดีเหมือนกันวะ
ใช่ เพลงประกอบมีแม่เคยให้ไว้
เพลงอะไรวะผมร้องฟังเลย
พี่ได้ป่ะ
อะไรขนมจีนแม่วันลา
เฮ้ย
น้ำยาพระอภัย
จบ นั่นแน่
ถั่วงอกเสาวคน พริกป่นหัดตะใจเนี่ยแม่เคยให้ไว้
เนี่ยแต่อันเนี้ยที่แม่ให้ไว้เนี่ยมันดูธรรมดาแต่มันต้องมีเกริ่นขึ้นมาก่อน
นี่ มันเก่าแล้วไง มีเกินนี่ก็
แล้วค่อยมาเข้าเนื้อเพลง
จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวลองสอน
เออ เดี๋ยวพี่ยืน
แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
จะได้ไม่ต้องไปขายให้น้องไปขาย
สมัยนี้นะพี่นะมันจะมีแบบว่าผู้หญิงเห็นไหมเขาจะมีโคโยตี้
โอ้แน่นอน
ที่แบบล่อนล่อนล่อนอะไรเงี้ยเราก็เป็นโคโยตี้บอยผู้ชาย
ดึงดูดสายตา เฮ้ย
เราก็ต้องล่อนได้
จริงไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองนะเดี๋ยวผมบอกเนื้อนะหนมจีนแม่เอ๋ย
แล้วต้องทำไงวะ
อีตรงแม่เอ๋ยเนี่ยพี่ล่อนเลยล่อนเอวเลย
ต้องร่อนด้วย
อ่ะพี่ต้องถือถาดขนมจีนแล้วร้อง
เฮ้ย
อ่ะหนมจีนแม่เอ๋ย
เดี๋ยวแหม พูดก่อนดิ
อะไรนะ
พี่พูดด้วยดิ
พูดก่อนแล้วค่อยร่อน
พักนี้ไม่รู้อะไรเล่นลิเกปวดฟันไปหมดเลย ใช้ยาสีฟันไม่ค่อยดีพักนี้
หนมจีนแม่เอ๋ยอ่ะดิ
นมนะ
หนมจีนแม่เอ๋ย
นมจีนแม่เอ้ยแจ๋วอะแจ๋วอะ
ร้อนๆจ้ะ
อ๋อต้องมีจ๊ะด้วย
อ่ะ
นมจีนแม่เอ๋ยร้อนๆจ้ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เป็นไง
แจ๋วเลยเว้ย
แจ๋วนี่หว่า
มันต้องได้จุดเด่นแล้วก็เข้าหนมจีนแม่เวลาเอาดิ
อ๋อไม่จุดเด่น
เอาเลยเอาเลย
ขึ้นไงวะ
ขนมจีนแม่วันลา
หนมจีนแม่เอ๋ยร้อนๆยังไอ้เหี้ยยังมึงก็รีบไปชิบหายขนมจีนแม่เอ๋ยร้อนๆจ้า ขึ้นไงวะ
ขนมจีนแม่วันลา
ขนมจีนแม่วันลา น้ำยาพระอภัยถั่วงอกทวง
เฮ้ย มาดิเลย
ฮะ
เขามีแต่ถั่วงอก
พักนี้ไม่รู้อะไรเล่นลิเกปวดฟันไปหมดเลยไม่รู้เป็นละคร
เขามีแต่ถั่วงอก
ถั่วงอก ถั่วงอก
แต่ผมลองทำให้ดูทำให้ดู
มึงดีกว่า
ทำไมต้องเป็นกูบทเนี้ย
ถั่วงอก
ร้องไง
ขนมจีนร้อนๆก่อน
ขนมจีนแม่เอ๋ย
แล้วก็ ผม
ถั่วแล้ว
ถั่วงอก
อ๋อถั่วงอกโอเค ขนมจีนแม่เอ๋ยปวดฟันไงพี่วะ ร้อนๆจ้ะ ขนมจีนแม่วันลา
จ้า
น้ำยาพระอภัย
เติบ
ถั่วงอกเสาว่าคนคู่กับพริกป่นกับขี้ควาย
อัตชัยไม่รู้เรื่องเลย
พักนี้ไม่รู้เป็นไรปวดฟันสายซีกแล้วกัน
อันคุดป่ะ
เอางี้เดี๋ยวกูขายเองอ่ะ
เอาตามนี้นะ
เดี๋ยวกูล่อนไปเรื่อย
ถ้าอย่างนั้นพากันไปเอ
ไป กินขนมจีน
วันนี้ขายดีแน่
ย อย่าได้ช้า สี่คนใครครา ขายนมจีนดีกว่า เอยสี่พี่น้อง
เดี๋ยวไปด้วยกัน
ร้องไป
ขายขนมจีนนะ
ไปเลยไป
ปวดฟันนะ
เกล้ากระหม่อม มองเซวินถวายบังคมด้วยพระยะค่ะ
มีอะไรท่านโหรา ไม่มีใครแจ้งให้หรือยังไง ว่าณตอนนี้ฉันกำลังไม่อยากจะปรารภกับคุยกับใคร
ใจเย็นก่อนพระยาพระองค์ เกล้ากระหม่อมมองเซวินมีเรื่องจะมากราบทูล
จะให้ฉันใจเย็นได้ยังไง ตอนนี้ฉันเสียลูกไปคนหนึ่ง มีหนำซ้ำราณีเทียบที่ของฉัน นับตั้งแต่ที่เสียพระราชบุตรไป เอาแต่เข้าห้องร้องไห้นอนประชวร แล้วจะให้ฉันนี่อยู่นิ่งได้ยังไง
เกล้ากระหม่อมมีความจริงจะมากราบทูลพระยาค่ะ
ความจริงอะไร ถ้าความจริงนี้ไม่สำคัญ กูจะให้ราชมันกุดหัวมึง
จริงๆแล้ว องค์ราชบุตร ไม่ได้เป็นเด็กที่กาลีบ้านกาลีเมือง
หมายความว่าไง
แต่กลับเป็นเด็กที่มีบุญญาธิการสูงส่ง ที่ในวันข้างหน้า จะมาคมดวงของดอกแก้วลูกของเกล้ากระหม่อมตั้งหากเรา เป็นเพราะอย่างนี้ เกล้ากระหม่อม จึงทำนายจากหน้ามือให้มันกลายเป็นหลังมือเพื่อที่จะกำจัดไอ้โอรสของพระองค์ซะ
โหนะ กูไม่นึกเลย ว่ากูจะเลี้ยงงูเห่าไว้ใต้บัลลังก์ คิดมักใหญ่ไฟสูง อยากจะหักกิ่งโพมารองนั่ง เพราะเช่นนั้นเอง อย่าหวังเลย ถ้าตราบใดประมุขแห่งตองยียังมีลมหายใจอยู่ เพียงแต่บัลลังก์ต่างทองเงามึงก็จะไม่ได้เข้าใกล้
กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน พวกกูคือสิ่ง ที่ยิ่งยโสแม่มึงนี่จะโง่บาดซบ
ไม่มีทาง
กูนี่มีเลือดหนักลบ มึงต้องสยบ อย่าสู้ จะขอละเมิดกฎหมาย แล้วหันมาใช้ กฎกู กูนี่แหละ จะเป็นคนปล้นบัลลังก์มึง
ได้ฟังไอ้ชายใจ โฉด พวกมึง มันโคใจชั่ว
บัดซบ
ไม่เอ็นกงจักเป็นดอกบัว ไม่เห็นเงาหัวเงาหู สงสัย สติ พวกมึงจะแตกมึงถึง ไม่แหกตาดู
ถ้าไม่อยากให้เกิดการนองเลือด เซ็นใบมอบรัตนบัลลังก์วังหลวงแห่งนี้ ไม่กูซะ
พูดง่ายแต่ฟังยากกูบอกแล้วไงว่าถ้าตราบใด กษัตริย์แห่งตองยียังมีลมหายใจอยู่พวกมึงก็อย่าหวังเลยที่จะเอาเงามาเข้าใกล้บัลลังก์ตั้งทองกู
กูเคยพูดเอาไว้แล้ว ใครที่ขวางทางลูกกู มันต้องตาย ตามมันไป
ขนมจีนมาจ้า
ขนมจีนแม่วันลาจ้า
ขนมจีนแม่วันลาจ้า
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ขนมจีนแม่เอ้ย
ขนมจีนมาแล้วจ้าโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ตาย
หิวจากไหนหิวจากไหนเนี่ย
โอ้ย
หิวจากไหนเนี่ย ชิบหายนมจีนตกพื้นหมดแล้ว
เจ็บมันเนี่ย
ไม่เจ็บ เคลียร์เลย
เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อน ไม่ต้องขายกัน
ตายแล้ว
นะมานี่
อะไรกันเนี่ย
วิ่งชนขนมจีนแม่วันลาน้ำยาพระอภัยผมหล่นหมดเลย
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเขาทวงได้ทวงเลย
เงินครับใช้ด้วยใช้นี่ด้วย
นี่กำลังหน้าสิวหน้าขวานกำลังสู้รบปรบมือกันมาแล้วจะมาทวง
ไม่รู้ว่าจะหน้าจอบหน้าเสียมอะไรแต่ต้องใช้นี่มาก่อนครับ
เฮ้ย
ค่าอะไร
ใจเย็นก่อนเฮ้ยไม่เอาแล้วเฮ้ยไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน ไม่สนใจใครจะฆ่ากันเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เฮ้ยมึงหลบไปดิ
มึงอะจ่ายกูมาก่อน
เคลียร์เลยเอ๊ะ
ค่าขนมจีนเนี่ย
จ่ายค่าอะไร
ขนมจีนเนี่ยคุณชนผมหลุด
ก็แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยห้าวเหลือเกิน ใจเย็นกันดิ
กูจะฆ่ามันอ่ะ
มึงจะฆ่ากันกูไม่รู้แต่ค่าขนมจีนกูมาก่อน
แสดงว่าอยากได้ค่าขนมจีน
ค่าขนมจีนครับ
ถ้าอย่างนั้นฟังฉันให้ดีก่อนที่ฉันจะแนะนำตัวอะไรให้รู้จักนะช่วยฉันก่อนช่วยปราบพวกนั้นก่อนไล่ลาพวกนั้นจับตัวพวกนั้นให้ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะมีให้ยิ่งกว่าค่าขนมจีนอีก
จริงหรือเปล่า
จริง
โดนทำร้ายมาไอ้พวกนี้มันคนเลว
ใช่ ถูก
ไอ้เลวเหลวเลวเลวเลว
เลวเดียวก็พอ
เอาด่าไป
ดีมากโอ้ย เนี่ย เหมือนลิเกครอบครัวเล่นอย่างนี้เลยกัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่